างมาก็ทำกันไม่ทันจริงๆนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับอีกหนึ่งคืนมาเป็นกำลังใจคนไหนมาไม่ได้นะครับก็เราไม่ว่ากันแต่ว่าส่งรางวัลมาก็แล้วกันนะ
โอ้ยน่ารัก
<laughs> ยังไงก็ฝากไว้ด้วยหนาวกันแล้วไหมเนี่ยหนาวไหม ผมอยู่โคราชเนี่ยผมบอกจริงๆเลยนะพี่น้องคุยกันสักนิดหนึ่งอยู่โคราชน่ะหนาวหนาวแต่พอมาเชียงใหม่แล้วร้อนร้อน
โอ้โห อะไรหนอทำให้ศรรักร้อนได้
ร้อนร้อนอกร้อนใจกลัวพี่น้องไม่มาชมศรรักนะโอ้ยไม่ใช่อะไร แต่ท่านผู้ชมมาแล้วก็เป็นกำลังใจกันเนาะเพราะว่าขอบคุณนะครับหลานสาวนะครับที่ติดต่อมาทำการแสดง นะวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับครอบครัวของท่านนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะพูดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยพาบุกน้ำข้าม ถนนมาไกลนะรู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะใกล้แล้วบอกพิพาทแล้วว่ากลับกันไปเลยนะลูกนะพ่อจะอยู่เชียงใหม่
โอ้โห ถ้าพี่น้องที่เชียงใหม่อยากให้ศรรักอยู่เสียงดังๆหน่อยครับ โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณบ้านนุ่นเนตรด้วยนะครับ บ้านนุ่นเนตรนี่มาไกลนะหลายจังหวัดด้วย
ครับ
ไหนบ้านนุ่นเนตรอยู่ตรงไหน ไหนไหนไหนบ้านกฤษดาอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ย บ้านขวัญใจก็มีไหนขวัญใจอยู่ตรงไหนขวัญใจ
โอ้ และตรงไหนบ้านพักคนชราของศรรักครับว้าว
ฮะ เชียงใหม่เขาไม่รับบ้านคนชรา <laughs> ขอบคุณมากนะครับวันนี้รู้ข่าวว่า เด็กหนุ่มคนหนึ่งได้ยศถาบรรดาศักดิ์ใหม่แล้วเขาก็จะบวชด้วย เขาจะได้เป็นนาคหลวงอย่างน้อยฉันจะไปในงานบวชไปช่วยก็ยังดีไม่มีเงินไป ก็จะไปช่วยล้างถ้วยล้างจานให้เขาก็ยังดีแต่วันนี้ได้รับแรงศรัทธาจากพี่น้องจะเอาเงินส่วนนี้แหละไปฝากทำบุญให้กับนาคหลวงคนนั้น เอยดีใจ เอยใครจะเหมือน เหมือนเรา ถูกเตือน ให้รู้ตน
องค์แสงมณีสั่งปลดปล่อยนักโทษที่มีอายุความ ยี่สิบ ปีถึงตลอดชีวิตให้เป็นอิสระ บัดเดี๋ยวนี้เจ้ายุทธ เป็นอิสระแล้วครับท่านผู้ชม ออกจากทัณฑสถาน
ไม่ได้ต้องรีบเก็บไปก่อน ถ้าไว้ตรงนี้เดี๋ยวหาย
ในท้องเรื่องติดตามชมครับ ย้อนกล่าวถึงในตำหนักส่วนพระองค์ของพระหลานหลวงรัฐวัน ท่านผู้ชมครับ สิ้นอาทิตย์สีแดงมีแต่แสงเดือนดาวลอยเกิดอยู่เต็มท้องนภา บัดเดี๋ยวนี้พระหลานหลวงรัฐวันกำลังบรรทมอยู่ในตำหนัก ก็มีเงาเงาหนึ่งตะคุ่มตะคุ่มเข้ามาภายในตำหนัก มันมาเพราะสาเหตุอะไรติดตามชมครับ
เป็นแผนการของพ่อโคชกิจเดชา ให้ฉันเจ้ากล้าผู้นี้ มาทำเรื่องราว ทำยังไงก็ได้ ให้ไอ้ยง ที่มันได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ ให้มันขาดจากการเป็นนาคหลวง อยากรู้ตามฉันมา
ว้าย ช่วยด้วยทหารช่วยหญิงแถวนี้บ้าง
ด้วยความตกใจพระหลานหลวงวิ่งตาม เอาละครับผู้ชมเกิดเรื่องแล้ว ย้อนกล่าวถึงในห้องนอนของออกหลวงวิทย์คนที่สอง เจ้าโยงกำลังท่องขันหน้าอยู่ภายในห้อง
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ยฟังก่อนเว้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
แย่แล้วเป็นพระเจ้าอา
อะไรกันพ่อหลานหลวง
ตอนนี้มีคนร้ายบุกเข้ามาในห้องนอนของหญิง และตอนนี้คนร้ายมันเข้ามาในห้องนี้เพคะ
เจ้าจำอะไรมันได้บ้าง
มันใส่แว่นตาสีดำเพคะพระเจ้าอา
ใส่แว่นตาสีดำเดี๋ยวพระเจ้าอาดูให้เอง ออกหลวงอยู่
สายตาขององค์แสนมณีเห็นเจ้ายงถือแว่น มีของกลางอยู่ในมือจึงเข้ากับว่าเจ้ายงเป็นโจรร้ายครับ
ยง ทำอะไรเนี่ย
อะไรกันว่าอะไรกันว่ามึงทำชายนะ ไอ้หนู นี่คือหลักฐาน เห็นอยู่ นะไม่ใช่ จะขู่ คิดคน ออกหลวงที่สองนะหรือคนที่หนึ่งแม้กูไม่ ได้พึ่ง สักคน
ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะยง
ยงต้องจากนั่งนั่งงงพิศวง ภวา น้ำตาต้องหยด หมด
บังเกิดปัญหา อีกคน ยงไม่ได้ยุ่ง เกี่ยวข้อง เพราะกำลังท่องสวดมนต์
ปากแข็งอย่างนั้นเหรอ
เดชะกระหม่อมฉัน
ออกหลวงวีรยุทธ์คนที่สอง เหตุไฉน กูยกพระหลานหลวงให้แก่มึงมึงกลับถวายคืนฝากเอาไว้ก่อน ถ้าพระหลานหลวงของกูเป็นหญิงสาวชาวบ้านคงจะไม่แปลกสักนิด แต่นี่พระนอเนื้อเชื้อพระมหากษัตริย์ มึงจะชิงสุกก่อนหาม และทำไม มึงไม่คิดเสียก่อน มึงทำเช่นนี้มึงหมายความว่ายังไง
พระองค์ท่าน ก็หม่อมฉันเจ้ายงคนนี้ ไม่เคยมีความคิด ที่จะชิงสุกก่อนหาม ก็หม่อมฉันเจ้ายงไม่รู้เรื่อง นั่งท่องสวดมนต์อยู่ภายในห้อง หลักฐานแว่นตาไม่รู้ว่าใครที่ไหนมาวางเอาไว้ กระหม่อมฉันเจ้ายง มิได้กระทำการใดๆพระเจ้าค่ะ
พระหลานหลวงของกูจำได้แม่นตา ว่าบุคคลที่พลางหน้าพลางตา เข้าสู่พระตำหนักชั้นในพระหลานหลวง นี่คือหลักฐาน ที่มันอยู่คามือของมึง มึงจงเร่งยอมรับมาเถิด กูจะไว้ชีวิตมึง
พระองค์ท่าน ก็หม่อมฉันจะยอมรับก็หนเมื่อแว่นอันนี้คือของกระหม่อมฉันเจ้ายงแต่กระหม่อมฉันขอยืนยันว่าแว่นอันนี้ไม่ใช่ของกระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
น่าน้อยใจซะยิ่งนักกูกษัตริย์แสงมณี เป็นถึงพระมหากษัตริย์ กูแต่งตั้งไอ้อีผู้ใด ให้มันด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยเงินทองที่มากพอ แต่ไม่มีเลยสักบุคคล ที่มันจะให้ใจแก่กูบ้าง ทุกคนล้วนทำให้กู ซึ่งเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์นั้นดูโง่ ย่อมได้เสมอไอ้ออกหลวงเวยุทธคนที่สอง ถ้ามาดแม้มึงปากแข็งแล้วแล้วก็ มึงจงฟังคำกู นับจากบัดนี้เป็นต้นไป กูจะขอถอดยศออกหลวงวีรยุทธคนที่สองของมึง มึงกลับไปเป็นไอ้ยงคนธรรมดา ถ้ามึงอยากจะบวช นู่นบ้านนอก วัดบ้านนอกของมึง มึงจงเร่งกลับไป ไปบวชและอย่ากลับมา
ข้าวไม่ให้กินแผ่นดินไม่ให้อยู่ใครให้การชุบเลี้ยงดูแลมีโทษประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตร
แม่
อนิจจา ชีวิตเจ้ายงครับ
ยงไม่ได้บวชหรอกแม่
เจ้ายงถูกปลดยศ ปลดจากการเป็นนาคหลวงเอา ถึงแม่ฟองจันทร์ครับ
สุด
อากาศหนาวแบบนี้ไม่ต้องมานั่งหน้าบ้านบ่อยก็ได้แม่นะเดี๋ยวจะไม่สบายเอา
ฟองจัน ไม่ทำความเจิด
ไม่เที่ยวมันไปยังไงเว้ยน่ะ
ฟองจันไม่ทำความเจิด
อ้าว พี่
เอ้า
เป็นไงชุดฉันงามไหม
โอ้โห
โอ้โห
ดาวพึบพับ
ดีจ้าพี่แต่งตัวสกปรกสกุลดีจ้า
ฟองดอดอดาวตีปากเลย
<laughs> มีอะไรจ๊ะเนี่ย
ฟองเองรู้หรือเปล่าพี่มีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีเรื่องอะไรจ๊ะพี่
ระหว่างเดินทางกลับบ้านวันนั้นที่หลุดออกจากบ้านเองไปวัดเจ้าโยงมาช่วยเหลือองค์ฝ่าบาทเจ้าแสงมณีเจ้าแสงมณีชื่นชอบแต่งตั้งให้เจ้าโยงเป็นออกหลวงวิรยุทธ์คนที่สอง
ออกหลวงวีรยุทธ์คนที่สอง
เท่านั้นไม่พอ
โอ้ย
ยกพระหลานหลวงให้เป็นคู่แต่งงาน
จริงเหรอจ๊ะ
เจ้ายงคืนให้องค์แสงมณีบอกว่าครั้งนี้ฝากไว้ก่อนเพราะว่าโยงต้องการอยากจะบวชองค์ฝ่าบาทแต่งตั้งให้เจ้ายงเป็นนาคหลวง
เป็นนาคหลวงด้วย
โอ้ย วาสนาหลานฉัน
สาธุสาธุสาธุ
จัดงานใหญ่ๆ
เห็นไหมล่ะเห็นไหม
เป็นบุญของฉันเหลือเกินจ้ะแม่เจ้ายงจะได้เป็นนาคหลวงจริงๆเหรอจ๊ะพี่
เอ อ ใช่ ไปตัดชุดเลยลูก
ฉันดีใจเหลือเกิน
เออเดี๋ยวใส่เสื้อผ้างามเลย
เดี๋ยวเราต้องไปเตรียมตัดชุดใหม่กันไหมจ๊ะแม่
เดี๋ยวเอา เอ้ยแม่ต้องตัดชุดผ้าไหมสวย
แม่ยงกลับมาแล้วแม่
เอ้า
ยงกลับมาแล้ว
โอ้ลูก
อ๋อ
ยง นั่งลงก่อนลูก
แม่ ราศีมันจับนะน่ะ
โอ้โห พวกคุณทูลหัวของแม่ ไม่ต้องร้องนะลูกนะนี่คงจะดีใจจนน้ำตาเอ่อออกมาเลยแม่รู้แล้วลูกไม่ต้องพูดอะไรแล้วลุงเข้ามาเล่าให้แม่ฟังแล้วแม่ดีใจด้วยนะลูกนะ
เออ
และที่สำคัญที่สุดตอนนี้ยงจะได้เป็นนาคหลวงแล้วไม่มีอะไรที่แม่ดีใจมากกว่านี้แล้วลูก
ผู้ใหญ่ก็ดีใจลูก
เรื่องที่ยงให้ลุงมาบอกแม่ มันเป็นเรื่องจริงครับแม่
น่าเห็นไหมล่ะ
แม่รู้แล้วลูก
แต่ที่ยงร้องไห้มามันไม่ใช่เรื่องนั้น
เห็นไหมล่ะ
หมายความว่ายังไงนะคะลูกยง
ระหว่างที่ยงรอลุงอยู่ในเมือง ยงนั่งท่องสวดมนต์อยู่ในห้อง มีผู้ร้ายที่ไหนก็ไม่รู้ เอาของกลางมาวางไว้ในห้องยง พระองค์ท่านเข้าใจผิด คิดว่ายงชิงสุกก่อนหา ตัดสินใจปลดยศของยง แล้วน่ากลัวยงก็ไม่ได้เป็นนะ
ฮะ
ยงไม่ได้บวชนะแม่
โอ้ย
ยงไม่
อะไรวะน่ะ
โอ้
ขวัญให้ขวัญมานะลูกนะ
แม่ฟองจันรู้ความจริงแล้วครับ
หลานยายเว้ย
ว่าลูกไม่ได้เป็นนาคหลวง จะทำยังไงครับเจ้ายงถึงจะได้บวช
ไม่ต้องร้องนะลูกนะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
แม่เชื่อลูกแม่เชื่อว่าลูกของแม่ไม่ได้เป็นคนชั่วคนเลวแบบนั้น ยงไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้บวชนะลูกนะ
เออ
พ่อก็เคยสัญญากับแม่เอาไว้หากยงอายุครบยี่สิบปีเมื่อวันใดพ่อจะเป็นแม่งานจัดงานบวชได้
เออจริงด้วยเว้ยเฮ้ย
ไปลูกแม่จะพาไปหาพ่อโคจกิจแม่จะให้พ่อจัดงานบวชให้ยงนะลูกไปพี่ไปด้วยกัน
ฟองจันพาลูกไปหาคน เดชา
นี่พ่อ
มึงจะพากูเดินอ้อมทำไมวะ
เดี๋ยวก็เจอพ่อลูก
มึงจะเดินจะเหี้ยอะไร หากูเหนื่อยอยู่แล้วเนี่ย สองรอบแล้วเนี่ย
แม่ก็อยากรู้เหมือนกันมันจะเล่นได้นาน
โอ๊ย
โอ้โห
แค่ไหนลูก นะ
สอง
อ้าว เจอพ่อพอดีเลย
ลิเกหรือมาหมุนวะเนี่ย
เฮ้ยเวียนหน้าเว้ย
<laughs> โยง นั่งรอแม่อยู่ตรงนี้นะลูกนะเดี๋ยวแม่เข้าไปคุยกับพ่อให้ก่อนไม่ต้องกลัวนะลูก
ไม่ต้องร้องไห้ลูก
คุยให้รู้เรื่องนะเว้ยมอง
ท่านโคชกิจ
อะไร
กับยายนี่ลูก
โอ้โหของจัน
ฉันฟองจันไหว้
ยายจะไปตัดชุด
จ้า
จ้า
ผ้าไหม
แต่วันนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมาหาพี่มีอะไร
ท่านโคชกิจ
จ๋า
จำได้ไหมจ้าที่เคยสัญญากับฉันเอาไว้
เออ
ว่าถ้าเกิดเจ้ายงมันอายุครบยี่สิบปีวันไหนท่านจะเป็นแม่งานจัดงานบวชให้กับเจ้ายงนะจ๊ะ
เออเออเออจำได้ลูกอยู่ไหน
ตอนนี้เจ้ายงมันมาแล้วมันอยากจะบวชจ้ะพี่
อ่าเรียกลูกมาหาท่าน
จริงนะจ๊ะ
จ้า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 
ยง
ฟอง
มาลูกมา
คุณจะกินอารมณ์ดีไหม
มาหาท่านโคตรมาหาพ่อลูกพ่ออารมณ์ดี
ท่านโค้ช
ยงคุยกับพ่อนะลูกนะบอกพ่อเรื่องงานบวชนะลูก
ไม่ล่ะ
ว่าไงลูกมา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 ใกล้ๆพ่อนี่มาใกล้ๆพ่อ
พ่อครับ
โอ้ยท่านโค้ช
คือว่า
เฮ้ยท่านหนาวเหรอเนี่ย
หนาวเลย
ท่าน
ที่ยงกลับมาบ้านเนี่ยเพราะว่า ยงอายุครบยี่สิบแล้วก็ตั้งใจว่าจะบวชให้พ่อกับแม่
พ่อหนวด
โอ้อายุครบยี่สิบตั้งใจจะบวชให้พ่อกับแม่สาธุโมทนาเด้อเป็นบุญของพ่อของแม่ที่มีลูกกตัญญูอย่างเอง
ครับ
จ้า
อายุครบบวชจะบวชให้พ่อให้แม่
ใช่จ้ะ
ก่อนพ่อแม่ตายจะได้เกาะพระเหลืองขึ้นสวรรค์
สวรรค์จ้ะ
สวรรค์ไม่รู้
สวรรค์จ้ะ มึงมองชิงช้าสวรรค์มากไปหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ย คนเป็นพ่อชื่นใจจริงๆจริงไหมครับชื่นใจนะลูกจะบวชให้เอ้าเดี๋ยวพ่อจะจัดงานให้ยิ่งใหญ่โตโมโหลานลูกนะ
จ้ะ จริง
เอาไปลูก
ดี
ได้ครับ
เออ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 
ดีใจหาย
พอดีนะน่ะ
พร้อมหรือยังลูก
พร้อมครับพ่อ
อ่ะพร้อมแล้วจะไหมลูกพร้อมแล้วเดี๋ยวพ่อพาไปบวชลูกนะ
เออ เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
มาเด้
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
เขาจะกินจ้า
หยุดเดี๋ยวนี้
เขาจะกิน เขาจะกินเอาแล้วเขาจะกินเขาจะกิน กล้าอย่าทำ
ไอ้กา ตะโกนตะเก็บ
เขาจะกิน
นี่มันเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ
เรื่องอะไรอีกแล้ว
กูนะ เฮ้ย ไอ้โยงไอ้หนูลูก เอาอีกแล้ว
มึงยังมีหน้ากลับมาหากูอีกเหรอ ฮะ กูถามมึงหน่อยเนี่ยยง
โอ้ย เจ็บไหมลูกเจ็บไหม
มึงออกจากบ้านกูไปอ่ะ มึงไปได้ดิบได้ดี เป็นทหาร เป็นถึงออกหลวงคนที่สอง ยศออกหลวงมึงใหญ่กว่ายศพญากูอีก
อะไรนักหนา
มึงเคยไหม เอายศเอาดาวประดับปากกลับมาบ้าน กลับมาให้พ่อแม่ชื่นชม เคยไหม มีไหมไม่มี จริงไหม พระองค์แต่งตั้งให้เป็นนาคหลวง แต่เพราะความอัปรีจังไรมึงแอบขึ้นหาพระหลานหลวง พระองค์สั่งปลดยศมึงเนรเทศออกจากภายในวัง ย้อนรอยถอยหลังกลับบ้านมาหาพ่อหาแม่ไอ้ควาย
โอ๊ย
มึงเอาสมองไหนคิด
โอ้ยอย่าเชื่อลูกอย่าให้เชื่อไม่จริงไม่จริง
ท่านโคจกิจ ทำไมถึงเป็นคนไม่มีเหตุผลแบบนี้
ไม่ต้องร้องลูก
มึงอะ
ร้อง
มึงเนี่ย
เดี๋ยว
จ๋า
ท่านโคจกิจ
มันจะกินที่ขอเธอ
โอ้ยอย่าทำนะ
ไป คนอย่างมึงอะ
เอ็นดูล่ะ
เลี้ยงดีก็เอาดีไม่ได้ คนอย่างมึงมันเดนคน
เล่นเลยพ่อ
มึงมันไอเดรัจฉาน สันดานมึงมันต่ำ
หวงจัด
มึงมันเจ้าของมึงหลงอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ของมึงไอ้ควาย
ทำอะไรสักอย่าง
ไอ้พวกเด็กวัดเด็กวา
โอ้ย
แย่งข้าวหมาแดก มึงเหมือนพ่อมึงลูกไอ้ขี้คุก
ทำอะไรสักอย่างที่ของฉัน
พูดอะไร
ลูก
พูดอะไร สองครั้งสองคราแล้วที่ท่านพูดแบบนี้ออกมา ทำไมกันล่ะท่านโคจกิจ ท่านไม่เคยให้ความรัก ท่านไม่เคยชุบเลี้ยงดูแลมันไม่พอ ฉันไม่เคยว่าท่านเลยแม้แต่สักคำเดียว ทำไมกัน ขอแค่ความเมตตาสงสารให้มันบ้างไม่ได้ได้ยังไง เอาสิ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว วันนี้กูอีฟองจันจะไม่ขอโทษอีกต่อไปแล้ว ในเมื่อมึงทำลูกกู ระหว่างมึงกับกู เราเลิกกัน
อย่า อย่า
พ่อพ่อ
วางเลย วางเลยแม่วางไป
พ่อพ่อ
วาง
เอาเลยแม่ ไปมึงไปรายงานตัวกับแม่เดี๋ยวนี้เลย
ไปมึงไป
มึงไปเอาอะไร
เออ
ใคร
พ่อ
เขานั่งเขานั่งรอนานแล้วน่ะ
ใครคว้างขวด
ชอบทำน้องแรงๆแล้วเกินนะมึงเหรอ
ไอ้ที่ผายตีมึงไป
โหดร้าย ปาดเถื่อนที่สุดเลยอ่ะ
น่ารักมากมั้งไอ้หมีควาย
พวกมึงอย่าเจ้าหอง ลำพังที่ซุกหัวนอนพวกมึงยังไม่มีอยู่ พวกมึงทุกตัวยังมาอาศัยบ้านกูอยู่อาศัยข้าว
ไอ้คน
มึงฟังกูให้ดีนะ ไอ้ยง
อย่า หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้ยง
ไปขอร้องแล้ว
เอาเลยพ่อเอาเลย
แม่
มาเนี่ย
หยุดเลยหยุดเลยแกหยุดเลย
พวกมึงออกมา
หยุดนะ มันสมควรที่จะโดน
โอ้ยโอ้ย
ฉันไม่หิวน้ำ
คุณสกิด
โอ้ยพอแม่ขอเถอะ
มองหน้ากู มองหน้ากู
มองสิยก
เอ้ยพอเถอะแม่
มึงจำไว้นะ คนอย่างกูมีเงิน กูจะบวชพระร้อยองค์พันองค์กูก็บวชได้เพราะกูมีเงินจะบวช แต่ไอ้คนเร็วๆอย่างมึงไอ้เดรัจฉานอย่างมึงกูไม่บวช มึงจำไว้นะ
มันบอนแล้วเกินเว้ย
ใคร ถ้ากูไม่บวชให้มึง ใครหน้าไหนจะมีปัญญาบวชมึง มีปัญญาบวชไหม
เจ็บไหมลูก
ขี่ม้า
หัวแตกไหมวะ
ขี่ตะปดใหญ่
มึงจะไปบวชที่ไหน เชิญ แต่บ้านกูจะไม่มีงานบวชสำหรับมึงไอ้ยง
หลานยาย
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอกูฉากหน้า ไปลูกยงไม่ต้องร้องไห้มันไปบวชให้ไม่เป็นไรแม่จะไปคุยกับพระที่วัดให้เองไปกับแม่นะลูกไม่ต้องเสียใจไปพี่
ไปลูกไปลูก
บัดนี้พอจังพาลูกมุ่งหน้าเอาสู่วัด ย้อนกล่าวถึงเจ้าครับ ไอ้ยศ นี่มึงยังมีชีวิตอยู่เหรอ ฮะไอ้เงาหัวขาด มึงจะไปไหน อ๋อจะไปบวชลูกมึงถุย ไม่ดูสภาพตัวเอง วันนี้นะเว้ย เป็นโอกาสของกู ถ้ากูปล่อยมึงไว้ วันข้างหน้า มึงจะเป็นเสี้ยนหนามกับกู วันนี้กูจะฆ่ามึงซะ
เอาเฮ้
จะไปไหน
พจกิจไล่เข็นฆ่านะครับเจอเจ้ายุทธเอาเฮ้
อย่าอย่าทำอะไรฉัน อย่าอย่าทำอะไรฉันเลย ฉันขอร้อง
เอาเฮ้อีกด้านหนึ่งครับ พ่อนาคพ่อนาค
เข้าโบสถ์เลยลูก
เอาไว้ไม่ต้องมัวเสียเวลา
เรารวบรัดพิธีตรงนี้เลยก็แล้วกัน เลิกงามยามดีไม่พอแล้วพระนาค นี่คือเสมาพระนาคท่องตามลุงนะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามหน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามหน
ไหนวะ
เอ้ย
สองหนหายไปไหนอะแม่
อีกอีกสองหนอยู่ในใจ
จ้า
เกเล่นเร็วเว้ย
อุกาสะ
โอกาสะ
วันทา
วันทา
มิพันเต
มิพันเต
สัพพัง
สัพพัง
อัปปะลาทัง
อัปปลาพัง
ขมาขเม
โอ้ย
ขมาขเม
พันเต
พันเต
มายากตัง
มายากาตัง
ปุญ
ไอ้ยุทธมึงจะไปไหน
ไม่ฮะ คาตะพังสาธุสาธุเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จริงๆด้วย
อย่าแม่
แม่ฉันฝากหน่อย
มึงมึงจะทำกูหยังบักบอก เฮ้ยใครมาเนี่ยเฮ้ย บักบอกมึงจะทำกูหยังบักบอก
ดูหลานด้วยไว้ดูหลาน
พี่ยุทธ
พวกแกรอฉากนี้ใช่ไหม
เออ
เฮ้ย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 
ทำไมไม่
อีฟองจัน
มันตีนะมึงอะ
มึงบอกความจริง ไก่ยงเดี๋ยวเตรียมยกเดี๋ยวกูสับตีนขาด มึงบอกความจริงไก่ไอยง
ทำไม
ว่าไอ้คนคนนี้เป็นใคร
ฉันไม่พูด
ถ้ามึงไม่พูด กูจะฆ่ามัน
ฉันไม่พูด
ลูกมึงก็ไม่ได้บวช
ฟ้อง
มึงจะพูดไหม
ฉันไม่พูด
มึงจะพูดไหม
ฉันไม่พูด
ไม่ต้องพูด
เอา งั้นกูพูด
อ้าว
ยงฟังแม่นะลูกนะแท้ที่จริงแล้วไอ้คนจะกินไม่ใช่พ่อของยงแต่คนที่เป็นพ่อแท้ๆของยงก็คือยุทธผู้ชายคนนี้ลูก
โอ้ย ไอ้ที่พ่อ ไอ้ที่ใคร
มึงไม่ต้องล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องล้ม
เดี๋ยว มันถีบยัง
มาถีบตั้งนานแล้ว
ไม่เอา ไม่ไม่รู้สึกเลย
เมื่อกี้ที่สองคนถีบมึงยังกระเด็นเลย
หาย
พ่อกูกูจะกิน
แหม
เออ
มา
ข้ามานี่ทำไมถึงบอกกับลูกอย่างนั้นล่ะ
พูดความจริงฉันทนไม่ได้แล้ว
จะไปไหน
เออ เออ อย่าล้มนะ อย่าล้มนะหมูเด้ง
อย่าลูกอย่า อย่าไปทำอะไรเขาลูก
มา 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 ทำลูกทำลูกกูเหรอ
ไอ้คนตีน ไม่ได้
นั่ง
แม่ แม่กระทืบมันแม่กระทืบมัน
เอาเลย
แม่กระทืบมัน
แม่แม่เอาแม่เอาแม่
แม่กระทืบ
เออ มึงไปมึงไป สารเลว
นั่งลง
มึงนั่งลง มึงมึงนั่ง มึงชอบทำน้องแรงๆเหรอฮะ
มันมันไม่ดังแล้ว
ก็ มึงนั่นแหละทำมึงนั่นแหละท
มันแสบ
ดัง
ำน้อง
ดังแล้วก็ดัง
เอาเลยเออนั่นแหละ
เอาเลยแม่เออ
ช่วยกันช่วยกันบักวอกนี่
มึงเก่งจริงๆเลยกับคนไม่มีทางสู้นะไอ้หมูเด้ง
แม่ใจเย็นๆแม่
ให้ผมจัดการยังไงครับแม่
เก่งจริงๆเลยได้รางวัลแค่นี้นั่งเครื่องบินมา
ให้เรื่องเองต้องงงซะด้วย
เออ มึงสำนึกผิดเลยนะ
เอาสายันจะฆ่า เธอ อลีฆ่า กูจะได้ ลาธนากลับไปนอน
ไม่ต้องเลิก
เขาจะเลิกอยู่เดี๋ยวนี้แหละ
ไม่มีอภัย พันผ่อน คิดจะมาตัดตอนแบบไหน
เหนื่อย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 
ตายซะมึงอะฮะ
หายใจทิ้งนะ สายันอาฆาต มันจะปาดคอ เลิกเถอะเล่นต่อ คงตาย
โอ้โห
เวลาหมดหมดเวลาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอโทษด้วยวันนี้อาจจะร้ายไปหน่อยนึงนะ ว้า
เอาไข่มุกเต้นด้วย
โอ้โห
อยู่ใกล้ใครแล้วเป็นเศรษฐีทุกคน
มันลืมหรือเปล่าว่าแขกไม่ถูกกับหมู โอ้โห
พุทธังคุ้มครองให้ท่านได้ผ่องใสทองมังให้ราบยศปกสีสังฆังให้รุ่งเจริญเงินทองมีจากเราชาวคณะสอนวิเชียรนี้
ครับ
ขอให้พรคืนนี้ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวน้องแนท
ครับ พรุ่งนี้ติด อ่า
น้องเติ้ลมาเสริมทัพนะครับ
ครับวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้มาเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับมากันแต่หัวค่ำในวันพรุ่งนี้ปรับปรุงเรื่องฉากนะครับก็
ครับครับ ครับผม
ไฟอะไรก็จะให้สว่างไสวกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ขอให้พี่น้องประสบแต่ความโชคดีวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะ
แล้วจะ ขอ บอกด้วยบางคนด่ามาเข้ามาด่าว่าไข่มุก
อ๋อ
โอ้เล่นแรงกับน้อง
อ๋อ
สงสารน้องพี่น้องครับให้ให้กำลังใจศิลปินทำการแสดงนะครับผิดบ้างพังบ้างขอประทานอภัยสายสายันเป็นไรไหมเจ็บมากไหม
จ้ะ
ไม่ต้องเจ็บดิเจ็บดิ
ไม่
เจ็บค่ะ
เออ
เจ็บเห็นไหม
เจ็บถ้าเจ็บพรุ่งนี้เอาตังค์มาฝากผมผมจะซื้อยาหม่องให้หลานเองครับผม
โอ้โห
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมครับ
ตอนนี้เราของดใช้